สวัสดีครับ วันนี้เพจ Pethmotor นะครับ จะมาแนะนำชุด kit ใส่รถ Honda Click นะครับตัวนี้เป็นตัวเสื้อฝา pcx ใส่คลิก หนึ่งสองห้า ไอ นะครับ ใส่ได้ทั้งตัวเก่าแล้วก็ตัว แอล อี ดี นะครับ ตัวนี้เป็นลูกขนาด ห้าสิบเก้า มิลนะครับ เป็นชุดเสื้อฝาของ pcx เลย pcx ถ้าเป็น ลูกเดิมๆเขา ถ้าเป็นรหัสพวก เค สามสิบหก นะครับ ตัวลูกสูบเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ดจุดสี่ มิลนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวแรกนะลูกสูบเขาจะอยู่ที่ ห้าสิบแปด นะครับ ตัวนี้เป็นไซส์ ห้าสิบเก้า แน่นอนว่าใหญ่กว่า pcx หนึ่ง มิลเลยนะครับ ตัวนี้เป็นลูกหัวแบนขนาด ห้าสิบเก้า มิลนะครับ พร้อมกับชุดเสื้อสูบนะครับ ปอกก็จะเหลือคว้านได้ถึงลูก หกสิบ เลยนะครับ คว้าน หกสิบเอ็ด ก็อาจจะไหวนะครับ แต่ว่าผมว่ามันบางไปนะครับ ที่จริงเรามีอยู่ไซส์อยู่ ห้าสิบแปด กับ ห้าสิบเก้า นะครับ อันนี้ครับเป็น ห้าสิบแปด นะครับ อันนี้เป็นไซส์ ห้าสิบแปด ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น ห้าสิบเก้า นะครับ ก็ลูกสูบแล้วก็หลบวาล์วแล้วก็ ปาดกระโปรงนะครับ ปาดโค้ง กระโปรงลูกสูบนะครับ เพื่อไม่ให้ชนกับข้อเหวี่ยง ความสูงของลูกสูบความใหญ่นะครับ เดี๋ยวผมจะเทียบกับลูกเดิมๆของคลิกให้ดูนะครับ คลิก หนึ่งสองห้า นะครับ นี่นะครับ ใหญ่กว่ากันเห็นได้ชัดนะครับ สลักก็เท่ากันนะครับ ความสูงของลูกสูบก็เท่ากันนะครับ แต่แหวนร่องแหวนตัวนี้ก็จะสูงกว่า ทำให้มีกำลัง เยอะกว่าทั้งความใหญ่แล้วก็แรงอัดของแหวนนะครับ ก็ ลูกสูบก็จะเป็นของแอร์นะครับ มีแหวนชุดหนึ่ง แล้วก็มีสลักกิบล็อกให้ไปนะครับ ฝาก็จะเป็นฝาแท้ pcx นะครับ เบิกใหม่พร้อมใบวาล์วนะครับ ของใหม่กดขอบ ห้าสิบเก้า นะครับ ปาดฝาลงนิดหน่อยนะครับ นี่เลยนะครับ ครับ กล่องของแท้จะประมาณนี้ ก็ใช้ทนแน่นอนนะครับ พอร์ต pcx เนี่ยเดิมๆเขาค่อนข้างใหญ่นะครับ ดู ไอ ดี นะครับ ใบวาล์วขนาดตัวนี้ก็จะขนาด ยี่สิบเก้า ยี่สิบสาม มิลนะครับ ซึ่งใหญ่กว่าของคลิก หนึ่งสองห้า พอสมควรนะครับ ชุดนี้ มีประเก็นทองแดง หนึ่งแผ่น ห้าสิบเก้า นะครับ หัวฉีด แปด รูนะครับ นี่เลยนะครับ หนึ่งหัว มีหัวเทียนโซนิกให้หนึ่งหัวนะครับ เกณฑ์ดินเสื้อแท้ หนึ่งแผ่นนะครับ ตัวนี้เป็นสายแปลงแมปนะครับ สามออกห้า นะครับ เราใช้เรือน ซี บี อาร์ นะครับ ชุดนี้ เป็นเรือน ซี บี อาร์ แบบครบชุดนะครับ มีคอลีเป็นเรือน เป็นเรือนทรงตั้งนะครับ แล้วก็มี แมปตัวตั้งเดินเบานะครับ ตัวครอบหัวฉีดนะครับ เรือนปากเดิมนะครับ สามสิบ นะครับ ถ้า เรือนแต่งเนี่ยที่เป็น ของเทียมเลยเนี่ยก็มีนะครับเรือน พี บี อาร์ อันนี้ตัวนี้แบบนี้นะครับสามสิบสองนะครับแต่ว่าก็นี่แหละครับโล้นๆไม่มี ตัวหนังสือหนังสืออะไรนะครับก็ ก็พอใช้ได้นะครับตัวนี้ ส่วนตัวนี้เป็นแบบเกรดแท้โรงงานเลยนะครับตัวเรือน ไคเฮนนะครับ พร้อมใช้ ก็มีปั๊มติ๊กนะครับเจ็ดบาร์ของเดิมก็ไม่พอนะครับต้องใช้เจ็ดบาร์ ห้าจุดห้า บาร์ขึ้นไปกำลังดีนะครับ แล้วก็มีแคมแต่งแคมก็จะเป็นของ pcx นะครับ อันนี้เป็นสปริงวาล์วอันนี้ซองซองใบวาล์วนะครับเพราะว่าเขาฝาเนี่ยถ้าเบิกมาจะมีแค่ฝาเปล่าๆไม่มีอะไรเลยนะครับวาล์วก็ต้องซื้อมาใส่ซื้อแยกต่างหาก ก็ เบิกทีละชิ้นนะครับแล้วก็มีสลักคลิปล็อกนะครับประเก็นบนอีกชุดหนึ่งนะครับ ชุดนี้ตามรูปเลยนะครับได้มีเสื้อมีฝามีเรือนลิ้นเร่งครบชุดหัวฉีดนะครับสายแปลงแมปแคมแต่งปั๊มติ๊กนะครับ เป็นเสื้อฝา pcx เนี่ยห้าสิบเก้ามิลราคาก็จะอยู่ที่ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ ถ้าเอาชามนะครับก็มีบวกเพิ่มนิดหน่อยนะครับถ้าท่านใดอยากได้ชามเนี่ยชามก็มีขายนะครับ ถ้าซื้อชุดนี้พร้อมชามเนี่ยชามผมจะคิดราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับ เป็นชามนอกชามในแล้วก็มีเม็ดแต่งนะครับแต่ว่าร่องก็จะเป็นแบบมิลลิ่งนะครับ ก็ท่านใดสนใจนะครับต้องการสั่งซื้อไปใช้งานราคาชุดนี้ แปดเจ็ดห้าศูนย์ แปดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ สั่งซื้อได้ที่ Facebook Pethmotor นะครับ